นะครับเมื่อกี้ตัวนี้พูดไปแล้วเนาะว่าพ่นสีได้ทุกอย่าง แต่ถ้าเป็นสีที่ต้องใช้สารละลาย
ค่ะ
ค่ะ
นะครับ คุณต้องใช้งานเสร็จแล้วคุณต้องล้างทำความสะอาดเลย แต่ถ้าบอกว่าเอ้ยผมพักเที่ยง
ค่ะ
แล้วผมต้องทิ้งไว้แล้วเดี๋ยวอีกสองชั่วโมงผมค่อยไปทำงานต่อ
อืม
ผมจะทำไงตัวนี้ก็ใช้ไม่ได้สินะครับ
ค่ะ
เราก็เลยมีอีกตัวมาตอบโจทย์
ค่ะ
นะครับนะครับ ก็คือตัวนี้เลยนะครับที่เห็นอยู่ด้านนี้เลยนะครับ
อ่า
ตัวนี้เนี่ยความพิเศษของเขาคือมอเตอร์เนี่ยนะครับมอเตอร์เนี่ยเขาเป็น
ค่ะ
แปดร้อย วัตต์นะครับ อัตราไหลอัตราการไหลของลมเนี่ยนะครับ
อืม
หนึ่งพัน นะครับนะฮะตัวถ้วยพิเศษตรงนี้ครับ ตัวถ้วยนะครับนะครับ ตัวนี้เป็นสแตนเลส
สเลดค่ะ
นะครับ แต่ความจุนะครับจะจุได้แค่พันมิลลิลิตร
อ๋อจะจุได้น้อยกว่า
จะจุได้น้อยกว่า
ค่ะ
นะครับนะจะจุได้น้อยกว่านะครับนะฮะตัวเสื้อนะครับ ตัวเสื้อปืนนะครับ
ค่ะ
เห็นเสื้อปืนอย่างนี้นะครับนะฮะมันคืออลูมิเนียมนะครับ เสื้อปืนเนี่ยเป็นอลูมิเนียมทั้งตัวนะครับ เสื้อปืนเป็นอลูมิเนียมทั้งตัว ตัวเข็มเหมือนกันนะครับตัวเบ้าเข็มเหมือนกันทุกอย่าง
ค่ะ ค่ะ
นะครับ การใช้งานเหมือนกันทุกอย่าง
เหมือนกันทุกอย่าง
นะครับแต่คงทนอยู่ที่ตัวตัวถ้วยมันนะครับ ตัวถ้วยที่เป็นสแตนเลสตัวมอเตอร์ที่เป็น
อืมสเตนเลส
แปดร้อย วัตต์นะครับ ก็จะได้กำลังที่ดีกว่า แล้วก็ใช้งานได้ยาวนานกว่าอายุการใช้งานก็ยาวนานกว่าด้วยนะครับผม